พก.นิวส์ในวันนี้ครับพม.ส่งกำลังใจให้เจ้าแจ๊ะลุยฟุตบอล7คนชิงแชมป์โลกครับอธิบดีพก.ส่งกำลังใจให้เจ้าแจ๊ะณัฐพงษ์กล้าหาญไปลุยศึกฟุตบอล7คนชิงแชมป์โลกรายการ IFCPF World Cup ประเภทชายนะครับประจำปี 2022 ซึ่งการแข่งขันจะจัดขึ้นที่ประเทศสเปนครับระหว่างวันที่ 27 เมษายน ถึง 16 พฤษภาคมนี้ครับ เจ้าแจ๊ะนะครับอยู่ในความดูแลของศูนย์พัฒนาศักยภาพและอาชีพคนพิการ บ้านโมกุลเฉลิมพระชนมพรรษา 5 รอบ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถจังหวัดลพบุรีครับซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดพก.โดยนางสาวดวงพรเมียนันท์ผู้อำนวยการศูนย์และคณะร่วมดูแลการฝึกซ้อมและอำนวยความสะดวกในการเข้าพบในครั้งนี้นะครับ
เรานะคะมีน้องคนหนึ่งอยู่ที่เราดูแลมาตั้งแต่เขายังเล็กๆนะคะตอนนี้เขาอายุ 21 ปีแล้วชื่อน้องแจ๊ะชื่อจริงชื่อณัฐพงศ์นะคะน้องเนี่ยได้รับการพัฒนาศักยภาพจากการที่อยู่ในสถานสงเคราะห์เราฝึกเขาเรื่องกีฬาจนกระทั่งเขาแก่งกล้า ได้รับเลือกนะคะเป็นผู้แทนของประเทศไทยเลยนะคะไปแข่งขันฟุตบอล7 คนนะคะที่ประเทศสเปนน้องเป็นคนหนึ่งค่ะที่ได้เล่นนะคะ1ใน14แล้วก็เล่นเป็นศูนย์หน้าด้วยค่ะเนี่ยค่ะคือการที่ เราได้ส่งเสริมแล้วก็พัฒนาศักยภาพ ตามความชอบของแต่ละบุคคลนะคะเรามาส่งกำลังใจให้น้องนะคะไปคว้าชัยนะคะ ในการแข่งขันครั้งนี้เราหวังว่าเราจะได้แสดงความยินดีกับน้องนะคะในการที่ไปแข่งขันแล้วก็ได้รับชัยชนะกลับมาแต่ยังไงก็ตามชัยชนะอาจจะไม่ใช่เรื่องสำคัญประสบการณ์แล้วก็โอกาสที่น้องได้รับการพัฒนาและได้โอกาสที่ไปร่วมแข่งขันกับคนที่เขาไม่ได้อยู่ใน สถานสงเคราะห์เราแล้วก็เป็นคนต่างชาติด้วยจะทำให้น้องได้เรียนรู้ไปอีกระดับหนึ่งค่ะ
เจ้าแจ๊เคยเป็นเจ้าของเหรียญเงินในรายการฟุตบอล 7 คนอาเซียนพาราเกมส์ 2017 ที่ประเทศมาเลเซียนะครับ โดยการแข่งขันครั้งนี้นะครับทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม B นะครับรวมสายเดียวกับบราซิล ไอร์แลนด์ และเยอรมนีนะครับโดยนัดแรก จะมีคิวพบกับทีมชาติบราซิลในวันที่ 2 พฤษภาคมนี้ครับ กระทรวงพม.โดยพก.ครับพร้อมให้การสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพคนพิการ ให้เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญของการขับเคลื่อนพัฒนาประเทศชาติต่อไปครับ